โอเค ตัวแรกก็จะเป็นเฟนิกซ์นะ นี่มาใน ชุด ที่ spoil มาเลยนะครับ อันนี้เป็นโมเดลจริงเนาะ สุดยอดไปเลยนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ดูด้านขวาก็จะไม่มีเอฟเฟกต์เนาะ เป็น skin ที่แจกฟรีนะครับ นี่เลยเฟนิกซ์ เอสตรีมเมอร์ เป็นกิจกรรมแจกฟรีนะครับ แล้วก็ยังมีอีก
Ready self-enlightenment above all else.
skin นะเป็น ของฉีนะฮะ นี่เลย น่ารักมากครับ หลายคนอยากได้ฮะ แล้วก็มาแจกฟรีจริงๆด้วย เอสตรีมเมอร์ฉีนะครับ แล้วยังมี skin ของซาต้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นซาต้าเอสตรีมเมอร์นะ นี่เลยนะฮะ มีเพลงด้วย รอบตัวของเขามีเป็นอะไรนักเขียนแน่นอน <laughs> นะครับ แล้วก็ ตรงกลางนี้จะเห็นสังเกตเห็น แมวน้องแมวใช่ปะ น่าจะเป็นน้องแมวนะครับ skin นี้เหมือนจะมีท่า warp ด้วยนะครับ ก็เป็น skin ที่ดีมากๆเลยนะ แถมยังมีเป็นกิจกรรมเวลาสุ่มด้วยนะ skin ต่อไปเป็นของเฮเลนนะ
One sip and you'll be hooked.
ไม่ใช่ชาไข่มุกปะ เหมือนจะเป็นไอศครีมหรือเปล่า เรื่องของเอฟเฟกต์ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ นี่ มีเสียงพากย์เสียงเพลง น่ารักมากครับ skin แรก <laughs> ที่มีเอฟเฟกต์ มาแล้วนะครับเฮเลนนะหลังจากเพน่าหายไปเฮเลนมีเอฟเฟกต์เลยนะครับ แล้วก็ของเวเรสนะครับ นี่ Beauty Blogger <laughs> หลายคนชอบมากนะครับ ปีศาจมาก skin หลุดมาแล้วนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ครับ มีเยอะเลย เยอะหรือเปล่า มีเสียงพากย์เสียงเพลง ก็โอเคอยู่ครับ นะ skin ต่อไปก็จะเป็นยอนนะครับ โอ้โห อะไรมันจะเท่ขนาดนี้
The silence of space holds the secret to life.
นี่มัน เปรียบเทียบกับ HOK สวยสวยเท่ากันเลยเนาะ หรือว่ามัน drop ลงหรือว่าไงครับ น่าจะเป็นที่คอมพิวเตอร์ผมเนาะ อาจจะลืมปรับภาพสูง <laughs> แต่ก็สวยครับ สวยมากเลย มีเอฟเฟกต์ warp ด้วย เอฟเฟกต์เสียง โอ้โห เยอะมาก แพงน่าดูนะ <laughs> โอ้โห นี่มันหนักกว่าแวนอีโวแล้วเนี่ย เท่มากครับ สุดยอดไปเลย ชอบ background ข้างหลังด้วยนะครับ มันสวยนะ แล้วก็ระดับ skin คาดว่าน่าจะสูงอยู่พอสมควรนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ skill มันจะเป็นยังไงนะ จะเข้ากับยอนหรือเปล่านะครับ แต่ถือธนูแบบนี้ก็เข้าแน่นอนนะครับ ประมาณนี้สำหรับ skin ยอน
Let me show you the ways of the ninja.
แล้วก็อันสุดท้ายครับเป็นของฮายาเตะ นี่เป็น skin concept โอ้โห เวลาโชว์เอฟเฟกต์เนี่ยมีสัญลักษณ์คาบุกิข้างหลังด้วยนะ มาจริงๆนี่ดูตัวแบบ drop ไปเลยเนาะ ดูผอมไปเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ หลายคนชอบแบบนี้ไง ในรูปจริงนี่มันอาจจะ <laughs> ดูตัวใหญ่ มาจริงๆนี่หุ่นดีเลยครับ หุ่นพอดี นะ ไม่ฟิตเกิน ประมาณนี้นะครับสำหรับฮายาเตะ คอนเซ็ปต์เนาะ มือนี่มีอาวุธที่เขาถือเนาะ อาวุธก็จะเป็นอาวุธที่แบบตามคอนเซ็ปต์เลยนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ มาแบบชิวๆวันนี้นะเฟก